มารีวิว D-Max ครับ มืดหน่อย เปลี่ยนเป็นโบ D-Max 3000ครับ โป่งหลัง3นิ้วใบหน้า44นิ้วใบ billet ครับก็เดินท่อเลส เตะ header ครับ เอาสเต็ปขำๆ ปั๊ม เป็นปั๊มหัวสูบมาแล้ว ครับไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วก็ ครับ เดินท่อสแตนเลส ออก หน้าเพลา ครับ หน้าเพลา ครับ อารมณ์ประมาณเนี้ย ครับ เสียงท่อก็ประมาณเนี้ยครับ D-Max ตัวนี้ครับ โบเก่าเขามีปัญหาผมก็เลยยัดโบใหม่เข้าไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองวิ่งมอเตอร์เวย์เมื่อกี้ไปลองวิ่งแล้วมันถนนไม่พอให้วิ่งครับเกียร์สามมันไป นั่นละ ครับ เครื่อง D-Max ตัวนี้ครับ ลองมาดูบูท นิดหนึ่งพอดีผมรอขาตั้งบูทยังไม่มา ครับรอดูบูทนิดหนึ่ง พอแล้วครับแค่นี้แหละกลัวไส้แตก